สวัสดีครับทุกคน โย่คุณดู สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่ดูนะต้องไปดูกันแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ดูนะต้องไปดูกันแล้วนะครับ Hello from Myanmar. Hello จินเจ้า uh my song, wait, no no my movie in uh, twenty-seven December will be in Vietnam, so Vietnamese fan, don't forget to see my movie, okay? 大家好 uh, next year New York, meet you in New York. Indonesia for sure. Our movie will will go to Indonesia too. ไปดูมาแล้วนะคะขอบคุณครับ A thousand year older. <laughs> Thanks. ทุกคนครับ ทานอาหารหรือยังครับ รักผู้ดูมากี่โมงคะน่าสิไม่แน่ใจเลยฟิลิปปินส์ยังอยู่เขาใหญ่อยู่เลย จริงๆมีรูปอีกเยอะเลยยังไม่ได้ลงเลยนะครับ เพิ่งสอบเสร็จติดตามก็ขอบคุณครับ ไปดูมาแล้วรอบแรกวันแรกเลย รักเลยอย่างเงี้ยทำไมไม่เตือนฉันเพิ่งเข้ามาเอง ต้อง serious ต้อง take it serious ผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน อยู่กับผมแล้วมันยังไงครับ <clears throat> What's your intentions, baby? Do I drive you crazy? Have you been honest lately? Do you mind me saying I don't know how I feel? Is this love even real? I don't know. No, I don't wanna be alone. คนเลยหล่อจัง คนไทยเชื้อสายจีนครับ Sing what song you want me to sing? Please say hello to Latin fan. Hello. Hello. <clears throat> Paano naman ako nahulog na sa'yo? Binitawan mo talaga ako. เต้นให้ดูหน่อย เต้นอะไรอ่ะ อยากดูอะไรครับโพชีต้าอู she know อ๋อ you you should know you really are similar to Mo Guanchan from nineteen Days Moon Hawa. Please check it out. Okay. Sing what? What you want me to sing? What you want me to sing? โอ้โหสองพันคนอะเต่างอยอยากดูซิกแพคค่ะ Oh no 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 ไป search เอาในใน X นะครับในนี้โชว์ไม่ได้นะ มันจะหาว่าทะลึ่งครับ Like นานหรือยังครับ ไลฟ์สักพักหนึ่งแล้ว Can you say hello to Soda? Yes, will you come to Japan? Sure, sure. Yo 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 ครับ yo น่ารักเกิน <laughs> พี่ออฟโรดไปไหนเหรอคะ อ่าไม่บอกครับ เรื่องส่วนตัวของออฟโรดไม่บอกหรอกดืออูจี 说会说过上，如今人妈妈。伤心为见，消失许多无双，属于无相思悲欢几少明月依旧和来相望。I wanna sing some. I want you sing some song Body Slam on your stage. Oh, xin chào các bạn. Okay. โอ้คุณจะบอกว่าแฟนแฟนต่างประเทศนี่เยอะนะเนี่ย ถ้าผมไลฟ์เนี่ย คนไทยเนี่ยน้อยเหรอ ละลายให้ฟังเลยค่ะ เสียงดังอะไรผมเกรงใจคนข้างนอก เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนข้างในหัวใจ ร้อนร้อนในใจละลาย เล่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  วันนี้กดบัตรแล้ว เกรงใจคนข้างนอกเท่ากับคนไทยอยู่ค่ะ เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็ถึงในหัวใจ รุกแล้วฉันเลยลุกเป็นไฟ มันต้องอยู่บนเวทีเพลงนี้มันร้องยากนะ แต่ร้อนเท่าไรไม่ก็กับพ่อไม่ตัวและใจก็ถูกฉันแผดเผา อู้ I'm gonna listen to your music. Thank you so much. ผมจะบอกว่า อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจมาหักผู้เจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษใคร โทษตัวเอง วันนี้มีความสุขหรือยัง เต้าหูไม่เห็นเต้าหู้ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเต้าหู้เลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเต้าหู้เลย แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้คนกำลังจะเดินเข้ามาในห้องผม คุณเต๋อชนวิทย์คุณอยากเข้ามาไหมครับ เห็นปะล่ะ
คุณทำอะไร
ไลฟ์สดครับ
คุณหายไปนานมากนะ
เฮ้ยผมเพิ่งเพิ่งมาเอง
คุณต้าอู่วิทยา
เสียงพี่ เสียงพี่ทะลุไปห้องนู้นเลยเพราะมาก
จริง จริงเหรอเหมือนไอ้นี่ปะเหมือนตอนเราแต่หนาวนะห้องเนี้ย
ใช่ห้องนี้หนาว
เนี่ยมันเป็นเสื้อคุณแขนคู่เฮ้ยเฮ้ย
เหงาด้วย
มีปัญหา
อ่ะ
พี่ อะไรเนี่ย
เนี่ยเอาเสื้อมา <laughs> เอาแขนเสื้อมาให้
แขนเสื้อ แขนเสื้อที่ตัดไปเหรอ
เออ
ใช่เผื่อหนาวพี่
โอ้โห ขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลย
ผมเก็บไว้เลยเนี่ยเก็บไว้ประมูล
มานั่งพักเฉยๆหรือว่าถ่ายอะไรอยู่เรา
เข้ามานั่งได้นะ ไม่ผมผมไลฟ์อุ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่
ผมถ่ายผมไลฟ์ TikTok พี่ชายนั่งกินในนี้ได้เลยครับ
มองอะไร <laughs> แกมองอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ก็ ก็มองของกิน สวัสดีครับ
ไอ้อากินน้ำมะพร้าวโยเกิร์ตไป
อ่ะไม่ใช่เก็บนะ
อ่ะเอาเก็บ
ผมไปต่อแขนเสื้อ
กินมากเลย
ใช่ทุกคนคือ Davis I I can sing every song but I I'm I'm have no voice today
เต๋อกินไหม
ชอบเพลงใหม่กันไหมครับ
เฮ้ยไม่เอา
ดาวิกาเหรอ
เพลงเพลงใหม่ผมอะ
ไม่ใช่คนละใหม่
อ๋อ
ชอบเพลงใหม่ผมกันไหมครับ
กินข้าวยัง
นี่
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ปลาวาฬหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งทีจ่องเคยเล่นปะ
เคยประมาณสองตัวกระโดดน้ำสองที
จ๋อม
จ่อง
จ่อง
จ๋อม
จ่อง แล้วคนไม่เข้าใจหรอกอันนี้ ทำไมพี่อู๋หล่อจังคะเพราะว่าพี่อู๋อยู่ใกล้พี่เต๋อครับแล้วก็ซึมซับความหล่อมาเยอะ
มีใครอยากรู้จักพี่แจ็คไหม
เฮ้ยไม่จริงหรอกหล่อ
พี่จะไปไหนกันอ่ะ
หล่อเกินกูไปเยอะ
พี่จะแอบไปไหน
หิวจะไปหาอะไรกินนิดหน่อย
ข้างล่างไอ้ตรงโซนนั้นแหละ
เอ้าพี่ไม่บอกหนูอ่ะ
นี่คือจะฝากซื้อหรืออะไร
เปล่าผมแนะนำ suggest
ไปไหมพี่เต๋อ
พี่ลงลิฟต์พี่ลงลิฟต์ไปเหรอพี่ลง
Wish Wish Zone
พี่ลงลิฟต์ไปชั้น G แล้วพี่ก็เดินข้ามไปเลยตรงลานเบียร์
เวอร์
Yes
เฮ้ยแต่ร้าน
Please sing about เออฟิลิปปินส์ ทุกคน let ทุกคน
Mabuhay
Mabuhay
Mabuhay ฟิลิปปินส์
เอ้ยพี่พูดภาษาฟิลิปปินส์เป็นด้วยเหรอ
ได้ Mabuhay คำเดียว
เขาใหญ่สนุกมากจริง แล้วก็กำลังจะดูเขามีคนบอกกำลังจะดูสี่สี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ดูเลย เร็ว ดูยัง
very very months นะ you know very month is very แบบว่า
Yes
watch แล้ว you cannot นั่งติดอะ
นี่
คือ you will sit not at trash อะ
ใช่
ใครสอนภาษาอังกฤษ
ครูสมศรี
พูดได้คำเดียวเลย ว่าถึงผมเด็กกว่าพี่แล้วมันยังไงครับ
แปลก เฮ้ยนี่ก็จะมาโปรโมทเพลงตัวเอง มาเอาช่องทางเขาโปรโมทเพลงตัวเองอย่างเดียวเลย
อาศัยหน่อยคนดูเยอะ
แค่เธอ แค่ทำไมเสียงแปลกๆวะเอาใหม่เลยหนึ่งสองสามแค่
แล้วไปโปรโมท
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
แค่เธอ
เสียงต้องกินดูดน้ำทีหนึ่งเว้ย
แล้วไปโปรโมทพี่เจฟทำไมคนใกล้ๆไม่โปรโมทให้ เพลงเขาดังนะ
เขาบอกให้ร้องขอร้องขอร้องเดี๋ยวจะร้องท่อนหนึ่งร้องแบบจริงๆไม่เคยร้องเพลงนี้จริงจังเลย
เหรอ
แต่เพลงนี้เพราะมากผมชอบ
ลองดิ
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเธอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะ ก้าวผ่านเออเพลงมันร้องยากจริงว่ะ
อืม
กินน้ำกันดีกว่า รีวิวน้องเจมีไนน์หน่อย ยากรีวิวยากคนนี้น่ารัก
เธอทำให้ฉันจะไม่นาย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 
ไม่ใช่
จะไม่นาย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 
โทษครับผม
Yeah. Thank you so much. Yeah, 一定会说吧ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผมมี ตังทานข้าวแล้วครับ เต้นกับน้องเก่งมากโอเค
แต่ออกมา
ซอมบี้มีซอมบี้เหรอ
ออกหวานเลยนะ
In your head zombie zombie eh eh oh oh
ไปเถอะพี่น้อง
โอ้ยปีใหม่ cover เป็นต้าห์อู๋ด้วยเหรอ เวอร์ชันไหนอะอันไหนอะพี่อู๋ where is upload upload ไปไหน So uh there are four thousand people here. I want to say that you keep asking this question. It's about how to say that privacy thing, you know. It's a privacy style. I'm live here and you ask for upload going where, where's upload? I think that if if upload wanna say or if you wanna figure it out, you just check in in upload account, you know, because sometimes that you ask that the other person where is him, sometimes he is now in privacy time. I'm not going to say that where is him, okay? I'm here. By the way, I'm here, you know. I ha- I have no clue to say that where's abroad, and I know where's him. And this question will not allow because you will never know where's abroad, you know. <laughs> Where where is a where where you know this is just only question that you can that you that you only ask นะ Where where is a where where
เขาจะกลับไปแล้วนะ
ask จริงเหรอ
ไม่นี่
เอา
พูดอะไรกันพูดอะไรกันชี้มั่วซั่ว
เขาบอกให้ร้องเพลงมือปืน
ฝากตัว
ฝากตัวรับใช้นาย
ปิดประตูก่อนผมไม่กล้าร้องเขินเขาได้ยินกันทั้งออฟฟิศเลย
ไม่กูหน้าห้องมึงกูไม่ได้ยิน
หนึ่งสองสามฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางด้านในส่งไปสู่ความ ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือศพแรกผ่านไป
ไม่กล้าไป
แล้วกูจะไปกูจะเปิดประตูกูเปิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ศพสอง
ไอ้เหี้ย
ศพสามค่อยๆผ่านไป
มึงไปศพสี่เลยได้ไหมกูจะได้ออกไปสักที
ทุกสิ่ง
หลงผิดหลงผิดคิดภาพภูมิใจ
อ๋อ
ใจ
ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เราจะทำการ touch up โชว์นะคะ
ล้อเล่นนะทุกคน เฮอีเยอีอู้ I really love White Flower but I see her
เอาละ
<laughs>
เอ็นดูเหรอ
in the back of my <laughs> คือเดินลิ้นตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับ เต้นละลายไม่ยากเลย
อุ้ยอร่อยไหม
เธอ
ไม่ไม่รู้อร่อยไหมแต่อีมันตักขึ้นมาแล้ว
เตะ เตะ วาง
ปลา
ร้อนร้อนร้อนลงข้างในหัวใจ
เยอะมาก
ปัดเล้าเล้ามันอ่ะหนึ่งสองสามสี่
ไปดูน้องชาดำเต้นเต้นได้เลย
ปัดเล้าเล้าเล่นให้ใจละลาย
ชาดำเต้นท่าเป๊ะมาก
ละเก้าละลาละลาลาลาย
ท่าฉับ
หัน เธอ ทำฉัน ร้อนร้อนร้อนเกินจุดเดือดหัวใจ ดีดลงขึ้นทำให้ลุกเป็นไฟ เย่ละลาละลา
ทำไม่ได้
ลาย มันยากตรงดีดลงขึ้นเนี่ยแหละนะ
แพ้ทำไม่ได้ที
Good morning.
เออสวย
Good morning teacher ท่อนสับขา อ๋อ อ่า ก็เป็น ขวา ขวาซ้ายบิด อะไรวะ ลาลาเออ อ๋อ เป็น เป็น เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้เท้าใช่ไหมครับ เป็นปึ๊บปึ๊บ เป็น เป็นปึ๊บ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  อะอะ in out in out เตะวางสะบัด ขวาซ้ายขวาเตะ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยไม่เห็นยากเห็นไหมล่ะ
ดูน้องชาดำเต้นได้เลย
ร้องสดสักท่อนหน่อย หูร้องไปหลายท่อนแล้วนะ ร้องสดตลอดนะครับ อยู่บนเวที เวทีผมร้องสดตลอด อันนี้ Hey รู้ว่าโลกเรา มันยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ Hey ก็ที่เธอทำสองร้องเสียงสูงครับ คือเสียงสูงร้องไม่ยาก
วันนี้ขออนุญาตนะคะ
ฮู้นี่สูงใช่ไหมถ้าร้องสูงก็ฮู้ก็คือหัว
อนุญาตเท ง่วงมาก
สูงก็หัวก็เป็นผม ผมก็จะสูงขึ้นไปอีก ผม ถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นยอดผม ยอดผมนี่จะสูงที่สุดละ เต้นได้ทั้งเพลงละ รอชมโอเค เก่งมาก ผมเห็นแล้วแอบไปเต้นอยู่ตรงนู้นตรงนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยู่ไปแล้วนะ เราง่วงไม่ไหวง่วงมากจริง
ได้ไม่เป็นไรครับพี่เอสไว้มาเจอกันใหม่นะ
มีวันหนึ่งอ่ะเป็นวันหนึ่ง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีนะวันรัฐธรรมนูญ
ช่วง stream เกมมากเลยทุกคน <laughs> คือผมตอนนี้ทำเลทคือผมอะอยากเล่นเกมนะ ผมว่ามันเป็น relax time อุ้ยกล้ามกระตุก แต่ว่าตอน relax time ของผมอะผมไม่มี I don't have even like exercise time อะ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มซื้อเอฟเฟกต์แล้วก็เขียนเพลงทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปหมดแล้ว ผมรู้สึกว่า ก็อยากนะ อยากอยาก ผมเขียนเพลงแล้วอะทุกคน ผมเขียนไปสามเพลงแล้ว อืม ชัวโจเหมือน ยายหนูโดนพี่ตก ยายหนูเป็นปลาเหรอลูก อยากหนูเป็นปลาหรือเปล่า เราเล่นเราเล่นพี่แซวเล่นนะพี่รัก เพลงต่อไปแนวอะไรครับ ยังคงคิดว่ายังคงลงเป็นแนวนอน ถ้าไฮไลท์จะตัดเป็นแนวตั้ง <coughs> อยากร้องเพลงที่มันแบบฟังง่ายๆบ้างอะ What's your intentions, baby? Do I drive you crazy? Have you been honest lately? Do you mind me? Oh, Nigeria, okay. Skyline Skyline คือกีดกันปะกีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยังยังได้ฝ่าไป เราเราจะกลับหรือยังอะพี่
เราจะเข้าลงบ่ายสอง
เออบ่ายสองเลยอะ
สองทุ่ม
You know?
เดี๋ยวพาพี่เต๋อไปอีสเวนเซนกัน
โอ้โหนึกเยอะจะกินชาบู
โอ้ดีใจอ่ะ ทุกคนได้ไป Eat Eat Swensen's ด้วยอ่ะ ไม่ผมไปผมก็หิว ผมก็นั่งเฉยๆด้วย twenty-four seven ใช่ผมชอบมาก Tell me where you are, don't stay too far.
ลงไปกินไอติมนะไปไหม
No.
อุ้ยพี่ไปด้วยเหรอ
ผมกินไม่ไหวแล้วพี่เต๋อ
กินไอติม
ผม ลดน้ำหนัก
โอ้ไม่ต้องลดหุ่นดีแล้ว
ไปนั่งเล่นก็ได้ปะ
แล้วลายดึงขึ้นมาโอ้โห สูงไปถึงดอยอินทนนท์
เมื่อวานผมกินหมูกรอบ
หึ
เมื่อวานผมกินหมูกรอบ
เกาะแล้วกรอบไหม
นิ่มเลย เหนียวด้วย
อะอะไรวะทิ้งไว้นาน
เออมันทิ้งไว้นานเกิน
อะไรที่มันทิ้งไว้นานอะ
เฮ้ย
วาตาชิวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วมากินขนมจีนอะไรในออฟฟิศเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
วาตาชิ อุ๊ย ทุกคนไปเจอใน ไอ จี ผมอยากไลฟ์ ไอ จี บ้าง ผมไม่ได้ไลฟ์ ไอ จี นานละ ผมรู้สึกว่าผมก็คิดถึง ไอ จี อะฝากภาพยนตร์ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์นัน
สุขีนิรันดร์ลันลัน
อ๋อโอเค
สนุกมากหลายๆคนว่า หมายถึงว่าสนุกไม่ใช่ว่าอย่างอื่นว่าสนุก
ก็ไม่มีใครว่าอะไรเออ
มึงถ้ามึงไม่พูดอะไรออกมาก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ชุดหน่อยไปแล้วนะครับ
กินไอติมระวังละลายนะพี่
ไปแล้วนะครับ
เออละลายละลายละลาย
เออ ไม่ใช่
ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ไปแล้วนะ ไปเจอใน ไอ จี ดีกว่า ไปเร็ว
ลงไปดูของเล่นปะ
อุ๊ย โทษนะ เอฟเฟกต์แย่มาก ดูดิ หน้าขยับ ดึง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 แล้วทำไมเราถึงหน้าขยับ เราปรับหน้าด้วยเหรอ เอาใหม่ ไม่ขยับแล้ว ไม่ขยับแล้ว ไปแล้ว <laughs> เจอกันนะครับ ใช่ฟูหาวช่วย谢谢真的吗？บ๊ายบาย。